สวัสดีครับ แอปดีต้องมี แอพดีเป็นศรีคู่เครื่องในวันนี้ ไปพบกับวิดเจ็ตน่าใช้ ออกแบบมาได้น่าสนใจ แสดงบนหน้าจอ Home เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้ Android กันได้ฟรี มี สอง รูปแบบให้เลือกใช้ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป Google Play Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ G-Info แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี ไม่มีการสมัครรับ แต่มีโฆษณาแสดงขึ้นมาบ้าง แต่ก็สามารถซื้อตัวแอปเพื่อปิดโฆษณาได้เช่นกันครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเพิ่มวิดเจ็ตได้ทันทีเลยครับ ด้วยการแตะพื้นที่ว่างๆบนหน้าจอ Home ค้างไว้เพื่อเข้าสู่โหมดแก้ไข จากนั้นแตะวิดเจ็ตในรายการวิดเจ็ตด้านล่างให้เลื่อนไปยัง G-Info แล้วแตะเลือก ในรายการตัวเลือกที่แสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆเลือก G-Info สี่คูณสาม นะครับ เมื่อแตะแล้วให้แตะคำสั่งเพิ่ม วิดเจ็ตสวยๆน่าใช้พร้อมข้อมูลเพียบจะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอเลยครับ เช่น วันที่ปัจจุบัน โดยสามารถแสดงชื่อและรูปของเราได้ด้วย ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ครับ พร้อมข้อมูลต่างๆมากมาย เช่น ระดับแบตเตอรี่ การตั้งค่าเครือข่ายที่เราเปิดเอาไว้ ระดับความสว่าง ชิปในเครื่อง พื้นที่จัดเก็บข้อมูล การใช้งาน ซี พี ยู หน่วยความจำที่ใช้ไป รวมถึงอุณหภูมิของเครื่อง เป็นต้น เมื่อแตะบนวิดเจ็ต หน้าจอของแอป G-Info จะเปิดขึ้นมา เพื่อให้เราดูข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้ครับ โดยแต่ละรายการเรายังสามารถแตะเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เช่น ข้อมูลแบตเตอรี่ มีข้อมูลต่างๆแสดงเพิ่มเติมขึ้นมาให้ดูเลยครับ หรือจะดูข้อมูลเกี่ยวกับการแสดงผล รวมถึงกล้องต่างๆบนตัวเครื่อง โดยสามารถแตะบนรูปเลนส์เพื่อดูข้อมูลของแต่ละกล้องได้ด้วยครับ ทั้งคุณสมบัติของกล้องหน้า กล้องหลัง กล้องตัวไหน เปิดดูข้อมูลได้ทันที ง่ายๆ สะดวกดีมากเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการตั้งชื่อและรูปที่แสดงในวิดเจ็ต ให้แตะไอคอนรูปเฟืองเพื่อเปิดการตั้งค่า แล้วแตะวิดเจ็ต จากนั้นแตะบนรูปเพื่อเลือกรูปที่ต้องการใช้ พร้อมตั้งชื่อได้ตามต้องการเลยครับ สำหรับการตั้งค่าด้านล่างจะให้เลือกว่าเราต้องการให้มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆที่แสดงในวิดเจ็ตบ่อยแค่ไหน ตั้งแต่ ห้า นาทีจนถึงสูงสุด หกสิบ นาที เลือกใช้กันได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ ยิ่งตั้งค่าให้อัปเดตข้อมูลเร็วขึ้น ก็จะใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่จากการใช้งานวิดเจ็ตนี้ใช้แบตเตอรี่น้อยมากครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้แตะอัปเดตเท่านี้ก็เรียบร้อย ด้วย G-Info แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องที่แจกให้ใช้งานฟรี เราก็มีวิดเจ็ตแสดงข้อมูลสวยน่าใช้ แสดงบนหน้าจอ Home เพิ่มเสน่ห์ในการใช้งานให้กับ Android ได้ง่ายๆ เพื่อนๆไปโหลดมาใช้กันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ